สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำไอติมปีโป้ใช้แค่2อย่างนี้นะคะ ปีโป้กับนมค่ะ วันนี้เราใช้กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนนมนี่ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะชอบรสชาติแบบไหนนะคะ แต่วันนี้ที่จะทำก็จะขอใช้รสสตรอเบอรี่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะแกะปีโป้นี้เลยค่ะ ปีโป้นี้เราก็จะเลือกที่เป็นแบบสีสันหน่อยนะคะ เวลาเราทำไอติมออกมาแล้วสีสันจะได้ดูน่ากินนะคะ เราก็จะแกะปีโป้ออกเลยค่ะ พอเราแกะปีโป้ออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะ ค่ะ จะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะ ตามแต่ความชอบเลยนะคะ แต่วันนี้จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ หลังจากที่เราหั่นปีโป้ออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำปีโป้นี้มาใส่ในพิมพ์นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเต็มนะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ พอเราเอาปีโป้ใส่ไปในพิมพ์ไอติมจนหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำนมเนี้ย มาเทลงไปในพิมพ์ไอติมเลยนะคะ ค่อยๆเทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้ไอติมเนี่ยค่ะ แหย่ให้นมมันลงไปข้างล่างนะคะ ไม่ให้มันเกิดฟองอากาศนะ หลังจากที่เราใช้ไม้แหย่จนครบทุกรูแล้วนะคะ เราก็จะเทนมใส่ลงไปอีกนะคะ พอเราเทนมจนเต็มพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะใช้ทิชชู่ปาดนะคะ ส่วนที่มันเลอะออกนะคะ ตรงขอบๆเนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแผ่นนี้มาปิดนะคะ ก็จะใช้ไม้นี้แหย่ลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเสียบไม้ไอติมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ช่องฟรีซ1คืนนะคะ 1คืนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอติมของเรามันจะไม่แข็งนะคะ หลังจากที่เราแช่ไอติมไว้1คืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าไอติมของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็จะดึงแผ่น ออกเลยนะคะ ดูว่าหน้าตาไอติมของเราจะเป็นยังไง เราก็จะ ทำการบิดๆหน่อยๆนะคะ มันจะได้ดึงออกง่ายๆ ดึงนะคะ ดึงซิลิโคนนี่ให้มันยืดนะคะ เวลาเราเอาไอติมออกมันจะได้เอาออกง่ายๆนะ นี่ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ทำการดึงไอติมออกจากแท่งซิลิโคนกันหมดแล้วนะคะ ดูหน้าตากันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือไอติมปีโป้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันเลยนะคะ นี่คือหน้าตาไอติมปีโป้ที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็นำมาจัดใส่จานแบบนี้นะคะ เมนูนี้เด็กๆชอบนะคะ ลองไปทำดูนะเพื่อนๆ ทำไม่ยากนะคะ